สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับพาท่านผู้ชมมาลงสวนอีกเช่นเคยนะครับก็มีหลายๆท่านนะครับถามว่ารถไถนาที่ผมใช้อยู่นี่ครับเป็นรุ่นอะไร แล้วก็อุปกรณ์ซื้อจากที่ไหนมานะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับรถครอบครัวของผมนะครับที่ซื้อมาใช้ภายในครอบครัวนะครับใช้ไถนาปั่นนาไถสวนปั่นดินสวนนะครับก็คันนี้แหละครับก็เป็นรถเก่านอกญี่ปุ่นครับเป็นของยี่ห้อ Kubota L2002 ครับเป็นรถขนาดเล็ก20แรงเป็นรถเพลาเดียวนะครับท่านผู้ชมขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวนะครับล้อหน้านี้ก็ประคองไปเฉยๆนะครับไม่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับเป็นรถเพลาเดียวนะครับตามภาษาชาวบ้านที่เขาเรียกกันนะครับรถคันนี้นะครับที่ผมได้ใช้ภายในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำสวนทำนานะครับนี่ครับมาดูรอบๆคันนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ติดผานพรวน5ใบใบละ20นิ้วนะครับบางท่านบางคนบอกว่าหนักนะครับแต่รถของเรานี้เราใช้งานมา2ปีกว่าๆแล้วครับติดผานพรวนแบบนี้ตลอดเลยนะครับ5ใบใบละ20นิ้วนะครับมาดูรอบๆคันครับ นี่ครับก็มี เกียร์ PTO เรียบร้อยนะครับก็ใช้ต่อกับ ครับมาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะให้ชมการทำงานจริงนะครับขึ้น ร่องแปลงผักของเรานะครับรอบๆคันนะครับมาดูเกียร์ครับ เกียร์ของคันนี้ก็ จะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับ ก็เกียร์เดินหน้าก็มี16เกียร์เดินหน้านะครับ4เกียร์ถอยหลังนะครับ16เกียร์เดินหน้านะครับตัวนี้4แล้วนะครับ4เกียร์แล้วนะครับแล้วตัวนี้อีก4นะครับ4 4 16นะครับ แล้วก็เกียร์ถอยหลัง4เกียร์ถอยหลังนะครับ16เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ล้อหน้าก็ ประคองไปนะครับ ไม่ใช่4 wheel นะครับ ครับมาดูล้อหลังครับ ล้อหลังก็ประมาณนี้นะครับ ผานพรวนเราก็ไปซื้อมานะครับหามือสองนะครับท่านผู้ชมที่ถามหาผานพรวนว่าซื้อที่ไหนมานะครับผมซื้อมือสองครับผมหาหลายวันนะครับก็ไปได้ที่จังหวัดเชียงรายนู่นนะครับ ก็ห่างบ้านประมาณ 70-80 โลนะครับซื้อมา 15,000 บาทนะครับชุดนี้ครับ ท่านผู้ชมที่ถามหาก็ลองถามหามือสองดูนะครับมีขายครับก็ใจเย็นๆหาไปนะครับคันนี้ก็ดูยางครับ ยางก็เป็นเบอร์ 9.5-22 ยางก็จะได้เปลี่ยนแล้วครับท่านผู้ชม ก็ซื้อมาแล้วนะครับ ยางของเราได้สั่งจาก Lazada มาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ยางหน้าครับยางหน้าใช้ได้นะครับ ยางหน้าไม่เป็นไรนะครับ 4.0015 นะครับนี่ครับดูครับ แต่คันนี้ยังไม่ได้ติด ใบดันดินนะครับก็จะติดใบดันดินอยู่นะครับในอนาคตนะครับรอมีตังก่อนนะครับถึงจะติดนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีตังครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นลักษณะนี้แหละครับก็ถือว่าใช้งานดีครับท่านผู้ชมก็เป็นรถเก่านอกญี่ปุ่นรถเก่านอกญี่ปุ่นส่วนใหญ่นี้ก็จะมีแรงฉุดต้นดีครับเกียร์หนึ่งนี้ครับแรงฉุดดีมากครับ เขาก็จะวิ่งเบาไปเรื่อยๆนะครับ ในการไถนาในการปั่นดินนะครับ เราก็ค่อยๆไถไปนะครับใช้ภายในครัวเรือนครับเราไม่ได้ไปรับจ้างที่ไหนนะครับผานพวนท่านผู้ชมที่ถามผมมานะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรค่ายอะไรนะครับผมซื้อมาก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับก็เป็นผานพวน5ใบใบละ20นิ้ว มาติดกับเจ้า รถไถนอกญี่ปุ่น20แรงคันนี้นะครับเป็นของยี่ห้อคูโบต้า สบายๆเลยครับ ลากได้สบายๆเลยนะครับใส่แบบเต็มๆเลยนะครับล้อซ้ายนะครับไปผานนี่กินเทียบล้อเลยนะครับล้อถึงไหนผานถึงนั่นเลยนะครับก็ปรับได้นะครับ นี่ครับก็วันนี้ก็ใช้ขึ้น ร่องแปลงผักแบบนี้นะครับ สะดวกสบายครับถ้าเราติดผานพวนแบบนี้นะครับ ใช้ขึ้นร่องแปลงผักแบบนี้ก็ได้นะครับแต่เราต้องให้กิน ผ่านหลังนี่ครับเยอะๆเลยครับผ่านหลังให้กินดินเยอะๆนะครับยกหน้าขึ้นลอยนะครับก็ปรับได้นะครับใบละ20นิ้วนะครับใช้มาก็นี่ครับดูครับเกือบจะหมดแล้วนะครับนี่ครับดูนี่ครับ หมดแล้วนะครับนี่ใบหลังนี่หมดแล้วนะครับนี่ครับ ดูการใบเกลี่ยดินนะครับผานนี้ล้นเข้าไปนะครับใบเกลี่ยดินนี้ขึ้นออกมาแล้วนะครับถือว่าผานหมดแล้วนะครับก็จะได้เปลี่ยนใบผานอีกแล้วครับครับถ้าวิธีเปลี่ยนใบผานนะครับผมก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับสะดวกสบายครับเป็นรถแบบครอบครัวครับคันไม่ใหญ่ ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับKubota L2002 ใช้ภายในครัวเรือนครับใช้ขึ้นแปลงผักใช้ไถนาครับนี่ครับมาดูแปลงนาครับ แปลงนาตรงนี้นะครับก็ใช้รถคันนี้แหละครับทั้งไถทั้งปั่นดินนะครับไถนาน้ำปั่นนาน้ำได้นะครับไม่มีปัญหาครับไถนาแห้งแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาครับปั่นนาแห้งปั่นดินแห้งไม่มีปัญหานะครับนี่ครับเดี๋ยวไปชมการทำงานในการขึ้นแปลงผักนะครับขึ้นร่องแปลงผักนะครับคำนี้ก็ขึ้นร่องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปรับชมอีกทีหนึ่งนะครับว่าลักษณะของการขึ้นแปลงผักของเราเป็นอย่างไรแล้วก็การทำงานของเจ้าตัวเล็กใจใหญ่ของเราเนี่ยครับเป็นอย่างไรนะครับเป็นรถขนาดเล็ก20แรงเพลาเดียวนะครับท่านผู้ชมก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมที่ถามมากันบ่อยนะครับเป็นรถเพลาเดียวใช้ภายในครัวเรือนครับไม่ได้รับจ้างนะครับเน้นไม่ได้รับจ้างนะครับครับเดี๋ยวไปดูการทำงานนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูการทำงานของเจ้า Kubota L2002 รถไถขนาดเล็ก20แรงติดผานพวน5ใบใบละ20นิ้วนะครับ ขึ้นร่องแปลงครับ ตอนไถก็ใช้รถคันนี้ไถแล้วครับ ขึ้นร่องแปลงมาแบบนี้นะครับ นะครับดูแรงฉุดครับ เขาจะมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แบบเดินเบานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ ดูการกินผานครับ นะครับดูรอบเดินเบาครับท่านผู้ชม รอบเดินเบาก็อยู่ประมาณ 1,100 นะครับ นี่ครับรอบเดินเบาไปไวขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับ หนักๆก็แบบนี้นะครับ รอบเดินเบาของเขาไม่สูงนะครับ นะครับไปแล้วครับ นะครับการกินผานนะครับ อ้าวยกครับยก ครับกลับรถนะครับ กลับรถเต็มทำแปลงนะครับ เราจะขึ้นร่องตรงนี้นะครับนี่ครับตามแนวเชือกนี่นะครับ นี่ครับแนวเชือกขึ้นร่องทำแปลงผักนะครับ ก็ใช้รถคันนี้แหละครับเอาถอยมาเลย รอบเดินเบาอยู่ที่ 1,100 รอบนะครับโดยประมาณครับ นะครับเอาไม้ออกครับ นะครับมาดูการทำงานครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ครับร่องไม่ตรงครับ ค่อยๆไปนะครับ ร่องจะได้ตรงๆนะครับนี่ครับ นะครับได้ร่องแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาปรับแต่งอีกทีนะครับ อ้าวดูครับท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับดูการกินดินครับ สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นรถขนาดเล็กใช้ภายในครอบครัวนะครับ นะครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมารู้จักกับรถ Kubota L2002 เป็นรถขนาดเล็กเพลาเดียวนะครับใช้งานได้ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ